ตัวลำโพงตัวนี้นะ จุดเด่นที่ผมชอบมากๆคือมันสามารถตัดเสียงร้องได้ลำโพงเนี่ยมันตัดค่อนข้างดี ไม่เชื่ออย่าฟังกันดูครับนี่อ่ะ อ่ะผมกดนะ เห็นไหมเสียงร้องมันจะ หายไป คือตัวลำโพงเนี่ยเสียงมันจะ ออกไปทางย่านเสียงกลางนะ เสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยผมว่าชัดอยู่ ความที่มันเป็นลำโพงแบบคาราโอเกะใช่ป่ะ มันนอกมันก็อาจจะเน้นเสียงไปทางเสียงร้องมากกว่า ใครกำลังมีแผนที่กำลังจะจัดปาร์ตี้ครับ และต้องการลำโพงดีๆ ไว้แหกปากร้องเพลงคาราโอเกะครับ หรืออยากได้ลำโพงดีไซน์เท่ๆครับ ไว้แต่งห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือห้องเล่นเกมแบบผมครับ คลิปนี้ครับผมมีลำโพงจากแบรนด์ Sounarc รุ่น K1 เป็นลำโพงสายปาร์ตี้ครับ ที่ในกล่องเนี่ยให้อุปกรณ์พร้อมใช้งานมาแบบครบๆ ในราคาจับต้องได้เพียง ห้าพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมนายจอห์นวัตอาสารีวิวให้ดูครับว่าลำโพงตัวนี้จะใช้งานดีแค่ไหนเหมาะกับไปตั้งในห้องนั่งเล่นห้องเล่นเกมหรือเปล่าครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ ตัวกล่องเนี่ยก็ค่อนข้างจะดูพรีเมียมไฮโซเลยนะ นี่รับประกันหนึ่งปีครับตั้งตรงนี้ก่อนนะโอ้โหมันใหญ่มากกล่อง เปิดออกมาครับโชะอ่าเป็นคู่มือการใช้งานนะนี่หนึ่งอันครับ นี่ ตัวรีโมทคอนโทรลครับ การคำทรงคำสั่งพวกนี้เนี่ยอ่ะผมปิดผมเปิดเนี่ยอ่ะมีให้มาครบเลยครับ ตัว พัสดุก็เป็นพลาสติกทั่วๆไปนะ เอออ่าโอเคครับ นี่อันนี้เป็นสายชาร์จครับ เป็น ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type C นะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งครับ เป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลลิเมตรนี่เป็นสองหัวอย่างนี้เลยนะ ไว้ต่อเครื่องเล่น พวกเครื่องเล่นเพลงรุ่นเก่าๆเนี่ย สามารถเสียบเข้าที่ลำโพงได้เลยครับ ให้มาหนึ่งเส้นนะ ต่อมาครับ นี่นี่สายสะพายลำโพงนี่ข้างบนเนี่ยมีตัวโฟมบุไว้รองบ่าให้มาด้วยนะ มีโลโก้ Sounarc คุณภาพค่อนข้างดีนะนี่ เหนียวแล้วก็น่าจะทนทานครับ ต่อมา นี่ ชวบ เป็นไมโครโฟนสองอันครับสองสองอันเนี่ยจะมีข้อแตกต่างตรงที่ปุ่มกดตรงนี้ครับ จะคนละสีนะ จะได้รู้ว่าอันไหนเป็นตัวหนึ่งตัวสองนะ สุดท้ายแล้วนะ น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วครับอีโอเค เอากล่องลงไปเลยดีกว่า เกะกะ อ่ะเป็นลำโพง Sounarc K1 ครับ นี่หนึ่งตัวครับ ดีไซน์ค่อนข้างจะดูดีนะ โดยรวมถือว่าเท่เลยนะดุดันเกินห้ามใจเลยทีเดียวครับอ่ะตัวลำโพงเนี่ยวัสดุน่าจะเป็นพลาสติก ทั้งหมดนะอ่าพลาสติกทั้งหมดครับ จะมีตัวส่วนที่เป็นยางบ้างเล็กน้อยนะ พวกน็อตอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น เหล็กนะ อ่า นี่นี่โอเค ซึ่งตัวลำโพงเนี่ยงานประกอบดีขนาดนี้ครับ เขามากับมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ หก ด้วยนะ ถ้า ไอ พี เอ็กซ์ หก เนี่ยก็จะสามารถกันน้ำฉีดที่ระดับรุนแรงได้ แต่ไม่แนะนำให้เอาไปลงน้ำนะ อันนี้อาจจะเจ๊งได้นะครับ โดยรอบนะเท่าที่เห็นในกล่องนะน่าจะมีไฟ อาร์ จี บี นะ ไม่รู้มีจริงป่ะ ผมเปิดให้ดูก่อน อ่า เปิดมาแล้วครับ นี่เห็นไหมโดยรอบจะมีไฟ อาร์ จี บี ครับ อยู่ตรงนี้ อ่า หนึ่งวงครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ เห็นไหม นี่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยด้านหน้าตรงนี้นี่ สามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด สาม โหมด ถือว่าเอาไว้เป็นกิมมิคในการวางบนห้องเล่นเกม หรือเอาไว้ในปาร์ตี้เนี่ย มันก็จะดูแบบว่ามีสีสันสวยงามนะ โอเคครับ แล้วตรงนี้ครับ ด้านบนตรงนี้ครับ ก็จะเป็นตัวที่ร้อยสายสะพายนะ นี่สองฝั่งครับ ตรงนี้ครับ เป็นที่จับไว้ถือ อย่างนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่าตรงนี้แอบจะขัดใจผมเล็กน้อยนะ เพราะว่าอยู่บนไอตัวแผง control ครับ ซึ่งเวลากดเนี่ยอาจจะแบบว่าใครมือใหญ่ๆอาจจะมีติดบ้างเล็กน้อยนะ แล้วก็ถ้าบางทีเราอยู่ในที่มืดใช่ไหมเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็นปุ่มกด ซึ่งปุ่มกดแม่งเยอะมาก น่าจะออกแบบให้มันละเอียดมากกว่านี้อีกสักเล็กน้อยนะ ด้านหน้าครับก็เป็นตัวตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงพลาสติกเหมือนกันนะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีวูฟเฟอร์กับตัว tweeter อย่างละสองตัวนะ ส่วนด้านข้างที่ตรงไฟ อาร์ จี บี เมื่อกี้ครับ ก็จะเป็นตัวซับวูฟเฟอร์นะ ซึ่งพลังขับของตัวลำโพงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะ เดี๋ยวมาดูว่าเสียงออกมาจะเป็นโทนแบบประมาณไหนเนาะ มาดูที่ด้านหลังกันต่อครับ นี่ด้านหลังตรงนี้ครับ ก็จะเป็นช่อง Input ต่างๆนะ ไว้ให้เราแบบเสียบพวกเครื่องเล่นเพลง เครื่องเล่น ซี ดี หรือพวกกีตงกีตาร์เนี่ย ก็เปิดออกมา นี่ อ่ะค่อนข้างจะเหนียวแนวแน่นครับ นี่เห็นไหมไอช่องตรงนี้เนี่ยมันสามารถเสียบตัวไมโครโฟนที่เป็นสายแจ็คใหญ่ก็ได้นะ หรือจะเสียบกีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์โปร่งไฟฟ้าเนี่ยก็เสียบที่ช่องนี้ได้เลย ส่วนน้ำหนักครับ ก็ค่อนข้างจะหนักประมาณนึงนะ ใน spec sheet เนี่ยเขาเขียนว่าตัวนี้เนี่ยหนัก สามจุดเก้า กิโลกรัมนะ แต่ก็เข้าใจได้ครับ เพราะในนี้เนี่ยมันมีแบตขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์ใส่มาให้ครับ ตัวแบตเนี่ยมันใช้งานได้สูงสุดที่ สิบแปด ชั่วโมงนะ แล้วก็ชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อย ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมงครับ มาที่ตัวนี้กันบ้างดีกว่าครับ ไมโครโฟน มีหน้าจอ แอล อี ดี ไว้บอกสถานะของตัวลำโพงนะ อ่ะ ซึ่งมันจะบอกว่ามีอ่ะแบตหนึ่งแหละ ตอนนี้มีแบตอยู่สองขีดเนาะ แล้วก็มีสัญญาณว่าสัญญาณเต็มแค่ไหนเนาะ แล้วก็มีตัวคลื่นครับ ตัว A เนี่ยจะใช้ช่องสัญญาณอยู่ที่ช่วง หกร้อยหกสิบ ถึง หกร้อยหกสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะ ส่วนช่อง B เนี่ยจะใช้ช่องสัญญาณอยู่ที่ หกร้อย เจ็ดสิบ ถึง หกร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ก็สามารถเลือกช่องสัญญาณได้เผื่อแบบมีอาการแบบสัญญาณตีกันของไมค์นะก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยครับด้านบนตรงนี้ครับนี่ก็จะเป็นตัวตะกร้อเหล็กครับทำด้วยเหล็กนะด้านในก็จะเป็นตัว วอยไมค์ตัววอยไมค์มีการบุโฟมมาข้างในครับแล้วตรงตะกร้อเนี่ยก็มีโฟมอยู่ข้างในเหมือนกันครับเป็นสีส้มนะเดี๋ยวมาดูว่ารับเสียงได้ดีขนาดไหนนะด้านล่างก็หมุนออกมาได้ครับก็เป็นตัวแบตเตอรี่ครับเป็นแบตแบบชาร์จได้นะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นตัวช่อง ยู เอส บี Type C ไว้สำหรับชาร์จซึ่งตัวไมโครโฟนเนี่ยจะใช้เวลาชาร์จเนี่ยประมาณสามชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะจับถนัดกระชับมือเป็นไงการพูดถือว่าใช้ได้ไหมผมว่าดีไซน์ไมค์สวยดีนะมันดูพรีเมียมดีอ่ะด้วยความโฟมข้างในสีสันที่มันใช้ตัดกับตัวนี้นะผมว่าโอเคเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะใช้งานง่ายขนาดไหนแล้วก็เสียงลำโพงเสียงมงเสียงไมค์พวกนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะมาเดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานดีกว่าครับ มาครับถึงเวลาการใช้งานแล้วครับก็เมื่อกี้ก็ไปเซตมาเรียบร้อยแล้วครับวิธีการใช้งานนี่บอกเลยว่าง่ายมากนะมันเป็นสัญญาณบลูทูธแบบ ห้าจุดศูนย์ นะก็เชื่อมต่อได้ค่อนข้างเร็วครับเพียงแค่กดเปิดปุ่มตรงนี้ครับไอ้ปุ่มเปิดตรงนี้เนี่ยกดค้างไว้ประมาณสองวิให้มันเปิดเนาะพอมันเปิดปุ๊บมันจะมีไฟตัวสีฟ้าๆเนี่ยกระพริบกระพริบครับคือไฟสัญญาณบลูทูธแหละแล้วเราก็ไปเปิดมือถือของเราเลือกดีไว้คำว่า SOUNARC K1 ครับแค่นั้นแหละครับก็ต่อใช้งานได้ทันทีนะโหถือว่าง่ายมากๆเนาะแล้วก็ส่วนไมค์ครับก็ไม่ยากเหมือนกันครับก็แค่กดเปิดสวิตช์ขึ้นมาใช่ไหมอ่าเปิดสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บแล้วตรงตัวลำโพงเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์รูปไมค์อยู่ตรงกลางเลยอ่าให้สัญลักษณ์มันมีไฟขึ้น พอมีไฟขึ้นปุ๊บนี่เห็นไหม มีละเห็นไหมเสียงเข้าเรียบร้อยแล้วใช้ได้สองตัวพร้อมกันเห็นไหมนี่เนี่ยโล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 เห็นไหมนี่ซึ่งถือว่าใช้งานง่ายมากๆครับแล้วก็ลำโพงตัวนี้เนี่ยตัวมันเนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อลำโพง SOUNARC K1 ได้อีกหนึ่งตัวให้มันเป็นแบบหลายๆตัวเลยจะได้แบบเสียงกระหึ่มมากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวเรามาลอง test ตัวไมโครโฟนกันก่อนดีกว่าครับฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมได้ยินไหมรับเสียงดีมากผมบอกเลยว่าเนี่ยผมพูดฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมเนี่ยมันเป็นไมค์แบบ dynamic นะแต่มันรับเสียงค่อนข้างที่จะดีนะจริงๆถ้าเราพูดติดปากอย่างนี้เนี่ยเห็นป่ะเสียงมันจะดังแล้วก็เสียงมันจะชัดมากๆครับแต่ถ้าเรายิ่งเราพูดไกลเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล เห็นไหมโอ้ เห็นไหมเห็นไหมเสียงมันยังเข้าอยู่ใครที่ชอบร้องเพลงผมว่าน่าจะร้องมันเลยแหละเนี่ยเห็นไหมฮัลโหล test สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่อ่านี่ผมปิด reverb นะอ่านี่ฮัลโหลอ่านี่เสียงแบบไม่มี reverb นะเห็นไหมมันก็จะดูแบบเหมือนกับไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเอ็กโคเนาะแต่ถ้าใครต้องการแบบชอบร้องเพลงที่มันมีเสียงท่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยเปิด reverb หน่อยก็ดีนะเห็นไหมฮัลโหลเห็นไหมหนึ่งหนึ่งเห็นไหมก็ปรับได้หลายระดับนะนี่เห็นไหมเห็นไหมปรับได้หลายระดับก็ไปปรับตามความชอบกันได้เลยครับมาฟังเสียงตัวลำโพงกันบ้างครับ อ่านี่ครับ เห็นไหม เห็นไหมอ่าเปิดดังๆ เนี่ย คือตัวลำโพงเนี่ยเสียงมันจะ ออกไปทางย่านเสียงกลางนะเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยผมว่าชัดอยู่ส่วนเบสเนี่ยมันก็มีแรง Impact ให้ปะทะให้ได้ยินเล็กน้อยนะแต่ด้วยความที่มันเป็นลำโพงแบบคาราโอเกะใช่ป่ะมันนอกมันก็อาจจะเน้นเสียงไปทางเสียงร้องมากกว่าดังนั้นเสียงกลางและเสียงแหลมเนี่ยมันเลยเด่นสำหรับลำโพงตัวนี้นะส่วนตัวไฟตัวนี้กระพริบตามจังหวะเสียงเพลงเลยนะอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับนอกจากจะกระพริบตามจังหวะเสียงเพลงแล้วนะยังกระพริบตามจังหวะเสียงร้องอีกด้วยผมว่าโอเคนะลำโพงประมาณนี้แล้วมันทางฟังก์ชันดีไซน์และการใช้งานได้ค่อนข้างโอเคถือว่าเยี่ยมครับแต่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยครับคือใน YouTube เนี่ยเราต่อมือถือใช่ไหมแล้วบางทีเนี่ยในแกมมี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเขาเรียกอะไรมีคาราโอเกะให้เราร้องฟรีอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกเลยครับ ว่าเราอยากได้เพลงไหนบางทีถ้าเราอยากร้องเพลงใหม่แบบใหม่จริงๆอะไรอย่างนี้เนี่ยมันหาไม่เจอใช่ไหมไม่ต้องห่วงครับตัวลำโพงเนี่ยมันให้ทางแก้มาแล้วครับเพียงแค่เรานะไปเปิด
จากคน
เนี่ย
คนที่เคยมี
เห็นไหม มันจะมีเสียงนักร้องดังขึ้นมาใช่ป่ะตัวลำโพงตัวนี้นะจุดเด่นที่ผมชอบมากคือมันสามารถตัดเสียงร้องได้เพียงแค่เรากดไอ้ปุ่มที่มันเขียนว่า A ทับ E เนี่ยมันเป็นการตัดเสียงร้องออกไปลำโพงเนี่ยมันตัดค่อนข้างดีไม่เชื่ออย่าฟังกันดูครับเนี่ยอ่ะ
ใจกันอยู่
อ่ะผมกดนะ เห็นไหม เสียงร้องมันจะ หายไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะมันจะมีเหมือนเสียงคอรัสบางๆอยู่ข้างหลังมันทำให้เราเนี่ยร้องเพลงได้สบายๆเลยครับแต่คุณภาพของเพลงเนี่ยที่มันค่อนข้างจะ drop ลงไปสักเล็กน้อยนะผมว่าผมรับได้นะกับการที่เราสามารถร้องเพลงก็ได้มันตัดเสียงร้องได้หมดเลยเนี่ย เห็นไหม อ่ะร้องเพลงอื่นให้ดูอ่ะนี่
ส่วนเล็กๆมันก็มีพลังเหมือนกัน
อ่ะ เห็นไหมนี่คือเพลงพี่ตูนนะ
ออกไปทำให้
อ่ามีเสียงใช่ไหมลองกดดู เห็นไหมเสียงอ่ะมัน drop ลงไปเลยสามารถร้องได้ฟีเจอร์นี้เนี่ยผมว่าโอเคมากสำหรับสายร้องเพลงจริงๆเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจริงครับ อย่าทำให้มันยากไป เมื่อไม่ รักไม่รักจบเลยก็ทิ้งกันเลยเฉยๆง่ายๆ อ่าเรียบร้อยครับ ก็เป็นลำโพงที่ถือว่าใช้งานได้ดีนะ โดยรวมแล้วผมนะค่อนข้างจะพอใจกับลำโพงตัวนี้มากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเรื่องดีไซน์เนาะเรื่องอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องค่อนข้างจะครบนะ การเชื่อมต่ออะไรพวกนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะ ผมว่าเนี่ยผมได้ลำโพงสำหรับไปวางในห้องเล่นเกมของผมเรียบร้อยนะเพราะด้วยไฟ อาร์ จี บี พวกนี้เนาะมันดูเข้ากับสายเกมเมอร์อย่างยิ่งเลยครับ เสียงเนี่ยค่อนข้างจะดังเลยครับพุ่งชัดดีเหลือเกินครับ เป็นลำโพงสายที่เน้นไปทางเสียงร้องจริงๆนะ ถือว่าโอเคมาก ใครที่ชอบลำโพงสายปาร์ตี้ไว้ร้องเพลงเฮฮากับเพื่อนเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยนะ Sounarc K1 ตัวนี้ครับในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะ ซื้อไปรับรองไม่ผิดหวังนะ ส่วนตัวผมถือว่าชอบมากๆครับใครอยากซื้อครับก็ไปคลิกเลยครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับผมทิ้งลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วครับรับรองซื้อไปคุณได้สนุกเพลิดเพลินกับการร้องเพลงอย่างแน่นอนครับสุดท้ายนี่ครับถ้าผิดพลาดประการใดนะก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับแล้วก็ใครมีคำถามอะไรครับเกี่ยวกับลำโพงตัวนี้ครับหรือจะเป็น gadget gaming gear อะไรก็ได้ครับสามารถคอมเมนต์มาถามได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมและทีมงานเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปตอบให้ได้ทุกคำถามจริงๆนะก็อย่าลืมครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Ruealek Channel ของเราด้วยนะ อยากจะให้มันครบหมื่น sub สักทีครับ จะได้มีกำลังใจทำช่องต่อไปครับสำหรับ Ruealek รีวิวคลิปนี้ครับของผมนายจอห์นวักก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย